เราจะพาคุณไปร่อนกับผู้ชายที่ไม่กระล่อน และนี่คือกบร่อนครับผม วันนี้ก็ยังอยู่บ้านนะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะที่กบเอ่อ อัดคลิปนี้นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนะ เพราะฉะนั้นเอาคลิปแบบ ทำวันนี้เป็นคลิปที่จะทำของหวานแล้วกัน เป็นของหวานที่ทุกคนน่าจะ เคยเห็น บางคนอาจจะไม่เคยกิน บางคนอาจจะไม่รู้ว่า เฮ้ย ลูกของมันจริงๆเป็นยังไงนะครับ แล้วพอดีวันนี้สาเกที่บ้านออกลูกพอดีก็เลยจะให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ฟ้าบ นี่ครับสาเกที่บ้านครับ ลูกมันจะคล้ายๆขนุน แต่ก็แต่ก็ไม่เชิงขนุนนะ ใบก็จะคล้ายๆเห็นปะเอ้ยนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยววันนี้ก็จะ ทำสาเกเชื่อม นี่บอกเลยว่าสาเกเชื่อมที่บ้านคุณพ่อเชื่อมน่ะอร่อยมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการทำสาเกเชื่อมนั้นเป็นอย่างไร
สาเกเป็นไม้ผลพื้นเมืองของหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดียตะวันออก และมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ต่อมาจึงแพร่หลายไปยังหมู่เกาะอินดีสตะวันตก และปลูกแพร่หลายทั่วไปในภูมิภาคเขตร้อน ต้นสาเกมีความสูงได้เต็มที่เนี่ยถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ มียางขาว มีใบใหญ่และหนา ล่องใบลึกถึงก้าน ทุกส่วนของสาเกมียางสีขาวข้น ผลกลมรีคล้ายขนุน แต่ลูกเล็กกว่าครับ เปลือกนอกสีเขียว เนื้อในสีเหลืองซีดหรือขาว มีสองพันธุ์ คือพันธุ์ข้าวเหนียว มีผลใหญ่เมื่อสุกเนื้อเหนียวไม่ร่วน นิยมปลูกเพื่อทำขนมครับ ส่วนพันธุ์ข้าวเจ้าผลเล็กกว่า เนื้อหยาบร่วน ไม่นิยมรับประทานครับผม
และอันนี้คือต้นสาเกครับผม ลูกจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ สาเกที่บ้านผมอะครับ เป็นสาเกข้าวเหนียวด้วยนะครับ นี่มีเยอะเลย หนึ่งลูกสองลูกสามลูก อันนี้ต้นหนึ่งอันนี้เป็นสาเกต้นเล็กอยู่หลังบ้าน ฟืบนี่อะ นี่ นี่วิธีการดูว่าสาเกแก่ไม่แก่นะครับ ดูเวลาที่เราจะเชื่อมเนี่ย เชื่อมได้ต้องใช้ลูกแก่เท่านั้น นี่ดูอันนี้ ถ้าเป็นลูกที่มันแก่แล้วอะสีมันจะ สีมันจะจืดลง นะครับ นี่ พ่อก็บอกว่าสีมันจะจืดลงนะ แล้วเดี๋ยวให้คุณพ่อเชื่อมให้ดู วันนี้เราจะมาชมสาเกเชื่อมกันครับ นี่ก็เป็นลูกสาเก อันนี้ก็เป็นลูกสาเกที่เราเก็บมา คือพ่อกำลังปอกอยู่ เอาปอกเปลือกออก แล้วเดี๋ยวก็หั่น ใช่ไหมพ่อ
หั่นจะกี่ชิ้นก็ว่าไปใช่ปะ หั่นเอาไส้ออก มันมีไส้
นี่เสร็จแล้วพ่อก็จะแบ่ง ฟืบ นี่มันจะมีไส้ตรงนี้ใช่ปะที่พ่อบอกไส้ตรงกลางนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ต้องเอาออกใช่ปะ
เอาออกนะ
อ๋อ นี่ครับหั่นแบ่งซี
เพราะไส้มันกินไม่ได้
ชึบ แล้วพอเอาไส้ออกงี้ ปอกชึบชึบ ต้องระวังมือนิดนึงนี่เสร็จเรียบร้อยแบ่งอีก แบ่งครึ่งก่อนแล้วก็แบ่ง ซี ฟึบ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำปูน
น้ำปูนใส ใส่มะนาวลงไปนิดนึง ปึ๊บมีหั่นแบ่งต่อชึบ อันนี้แก่แล้วใช่ไหมได้อยู่
ได้ ถ้าแก่มากไปมันจะเละ
อืม แบ่งชึบ
เดี๋ยวเราจะแช่สาเกไว้สักครึ่งชั่วโมงในน้ำปูนใสนะทุกคน
เดี๋ยวล้างทำความสะอาด
ฮึบ แล้วก็ล้างแล้วก็จะเอาไปเชื่อม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเชื่อมแล้วจะเป็นยังไงชืบ
ชึบ ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนเหลืออีกนิดเดียวสามลูก ได้ประมาณเกือบร้อยชิ้นหกลูกเนี่ยได้ประมาณเกือบร้อยชิ้นจะเต็มหม้อแล้ว
นี่คือยางมันนะทุกคน แต่ว่ามันล้างได้ล้างได้ใช้น้ำร้อนล้างแป๊บเดียวนี่อยู่ที่มือพ่อนี่แล้วก็เป็นยางยางติดอยู่งี้ อันนี้ได้มาแล้วหกลูกก็ได้ประมาณเกือบร้อยชิ้น ก็แช่น้ำปูนไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกัน
ต้องล้างให้สะอาด
นี่
ล้างน้ำแล้วค่อยนั่น
อันนี้ก็เอาสาเกลงไปต้ม นี่ ต้มสักแป๊บหนึ่งพอสาเกสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลนะทุกคน มาดูกัน ว่า จะน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวมาดูนะจ๊ะ ตอนนี้เราต้มสาเกไปเรื่อยๆนะทุกคนให้สาเกมันสุกก่อน พอสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาลทราย อันนี้ก็เดี๋ยวต้มไปอีกแป๊บหนึ่งให้น้ำมันเดือดแบบ ให้สาเกมันสุกเลย เพราะถ้าใส่น้ำตาลทรายไปก่อนเดี๋ยวมันจะทำให้เนื้อสาเกแข็ง นี่น้ำกำลังเดือดปุดๆเลย
เดี๋ยวมันสำปะหลังก็แบบนี้แหละทำแบบนี้
อืม เดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ผ่านไป ยี่สิบ นาที นะฮะ นี่น้ำเริ่มเดือด เป็นฟองๆเลยเห็นไหม แต่เราก็ยังต้องต้มสาเกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสาเกจะสุกอะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุก อ่า สีมันก็จะเปลี่ยน นี่สีเริ่มเปลี่ยนแล้วจากสีขาว เริ่ม เข้มขึ้นนะครับ ดูนะฮะ มันก็จะสุกแล้วมันก็จะเริ่มนิ่ม เราจะเชื่อมแบบให้ละลายในปากเลย อ้าว เดี๋ยวลองดูกันนะจ๊ะทุกคน อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะได้แล้ว เริ่มสวยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ เราจะเริ่มเชื่อมแล้วนะ อันนี้เราต้มเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มเชื่อมกันแล้ว อืม พอเทน้ำตาลแหละ ที่บ้านจะใช้น้ำตาลทรายแดง เทไปแล้วหนึ่งโล อันนี้โลที่สอง
เทไปครึ่งเดียวก่อน ค่อยๆเท เททีเดียวไม่ได้นะ ชูบ
อืม เริ่มจะสวยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเชื่อมเสร็จแล้ว จะสวยขนาดไหนทุกคน
หลังจากที่ใส่น้ำตาลไปโลครึ่ง ดูสิ สีน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง โอ้ย เดี๋ยวใส่เพิ่มอีก ดูซิว่าวันนี้หกลูกจะใช้น้ำตาลกี่กิโล เทน้ำตาลเพิ่มอีกครึ่งกิโล โรยให้ทั่วทั่ว ชึบ
เดือดปุดๆเลยทุกคน อีกไม่นาน เราจะได้กินสาเกเชื่อมกันแล้ว อืม เริ่มเปลี่ยนสีแล้วทุกคน สวยงามน่ากินมากๆ รออีกแป๊บจะได้กินแล้ว อุ้ย นี่ครับผม มันเริ่ม งวดนะครับ น้ำเริ่มงวดลงทุกทีทุกที แล้วก็ น้ำใสเจ๋วเลย เอาสีแดงเพราะเราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วดูเนื้อของสาเกสิ อื้อหือ เหลือง น่ากินมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะ พอมันเริ่มฉ่ำอยู่ตัว เราก็จะกินได้แล้วนะจ๊ะ โอ้ย ชื่นใจละงานนี้ มาแล้วทุกคน ตอนนี้ดูนะครับ สาเกของเราเนี่ย น้ำงวดลงไป แล้วก็ตัวสาเกเนี่ยครับ ฉ่ำแล้วนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู นี่ เริ่มฉ่ำแล้วนะครับ ดูฮะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยทีเดียว คิดว่าน่าจะฉ่ำพอสมควรแล้วล่ะ นะ แต่กบอยากให้น้ำอะงวดกว่านี้อีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาชิมกันว่ามันเข้าเนื้อฉ่ำๆหรือเปล่านะจ๊ะ อุ้ย นี่ มาแล้ว หน้าตาสาเกเชื่อมฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ โอ้โหย ดูสิ กินให้ดูก่อนเลยดีกว่านี่ ดูดิ ฉ่ำยันข้างในเลยเนี่ย อื้อหือ โอ้ยร้อนแต่อร่อยมาก เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่เลย อันนี้เอามาชิมนะฮะ อื้อหือ คือแบบ ไม่หวานมากอ่ะ แล้วก็ สาเกมันก็จะมันๆอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ ดูความฉ่ำแล้วกันนะ มันจะหนุบๆ ฉ่ำๆอย่างเงี้ยทุกคน อื้อหือ อื้อหือ ฟินเบาๆ นะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องลากันไปด้วย การกินสาเกฉ่ำๆที่แบบทำเอง นี่ อี พี หน้าจะมีอะไรมาฝากกัน รอติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กบร่อนด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ วันนี้กินสาเกกันดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีครับ อืม อร่อยมาก ไปแล้ว